ผมชื่อไพฑูรย์ กุลวิไล อายุ 72 ปี ป่วยเป็นโรคหัวใจเริ่มแรกวูบไปไม่รู้ตัว หลานก็พาส่งโรงพยาบาลจุฬา หมอได้ตรวจแล้วก็ทำการผ่าตัดครั้งแรกจะทำบอลลูนแต่หมอบอกว่าไขมันในเส้นเลือดอุดตัน ต้องทำบายพาสเปลี่ยนเส้นเลือด3เส้น ไม่รู้ว่าจะทำไงก็ปรึกษาคุณพรหมพร พรเขาเคยดูแลผมเมื่อตอนผมป่วยเมื่อ3 ปีที่แล้วเขาแนะนำเซอร์นิตินให้ ผมมาทดลองทานเซอร์นิตินดู พอทานครบ7 วัน หมอนัดไปตรวจเลือด พอไปตรวจเลือดผลการตรวจเลือดออกมา มันดีไขมันในเส้นเลือด อะไรดีทุกอย่าง ผมคิดว่าผมมาในทางที่ถูกแล้ว